นานมาแล้วมีชายหนุ่มสามคนเป็นเพื่อนรักกัน และชายหนุ่มทั้งสามคนนั้นต่างก็เป็นลูกกำพร้า และได้ถูกเลี้ยงดูจากชายแก่คนหนึ่ง เมื่อชายแก่คนนั้นตายจากไป ทั้งสามคนที่เพิ่งจะอายุได้สิบห้าปี ก็ได้พากันออกเดินทางไปแสวงหาโชคลาภด้วยกัน ทั้งสามคนมุ่งหน้าเดินไปทางทิศเหนือ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปพบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกเขาก็ได้ขออาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้น และรับจ้างทำงานเท่าที่จะทำได้ เพื่อแลกกับที่อยู่และอาหาร แต่อยู่ได้ไม่นาน ทั้งสามคนก็ตัดสินใจออกเดินทางต่อ เพื่อไปแสวงหาโชคลาภที่พวกเขาคิดว่าจะต้องหาเจอ ชายหนุ่มทั้งสามคนนั้น มีชื่อว่าดิน ลม และน้ำ แม้ทั้งสามคนจะเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ จนอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่พบโชคลาภที่คิดว่าจะเจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสามคนได้เดินหลงเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง และถูกเสือไล่กัด จนต้องหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำ ข้างในถ้ำแห่งนั้น ทุกคนก็ต้องแปลกใจเมื่อพบกับโครงกระดูกของคน ที่ดูลักษณะเหมือนนอนตายอย่างสงบ เพราะกระดูกนั้นถูกวางเรียงสวย เหมือนคนนอนหลับและตายไป ทั้งสามคนไม่ได้หวาดกลัวโครงกระดูกนั้นเลย เพียงแค่แปลกใจว่าทำไมในป่าลึกแห่งนี้ ถึงได้มีคนมาอาศัยอยู่ด้วย และคืนนั้น ทั้งสามคนก็นอนพักกันในถ้ำแห่งนั้น โดยย้ายไปนอนพักที่มุมหนึ่งของถ้ำ ซึ่งไกลจากโครงกระดูกพอสมควร พอตกกลางดึก ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังนอนหลับ พวกเขาได้ฝันไปพร้อมๆกัน ในความฝันนั้น พวกเขาเหมือนจะเดินอยู่ที่ไหนสักแห่ง และที่ด้านหน้าของพวกเขาก็มีสายน้ำเล็กๆ ที่มีน้ำใสไหลเอื่อยๆ พวกเขาต่างจ้องมองแม่น้ำสายนั้นด้วยความแปลกใจ จู่ๆก็มีชายแก่คนหนึ่งที่อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาว ได้เดินเข้ามาหา ชายแก่คนนั้นได้บอกกับทุกคนว่านี่คือแม่น้ำสำหรับขอพรให้กับชีวิต ถ้าใครขอพรจากแม่น้ำแห่งนี้ ก็จะได้รับพรตามที่ขอ หลังจากนั้นชายแก่คนนั้นก็พูดอะไรอีกเล็กน้อย แล้วก็หายวับไป พร้อมๆกับที่ชายหนุ่มทั้งสามคนได้สะดุ้งตื่น และต่างก็ลุกขึ้นมานั่งอย่างงงๆ พอพวกเขาได้พูดคุยกัน พวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ฝันเห็นเหมือนกัน ได้พบชายแก่คนเดียวกัน และที่สำคัญ พวกเขาดีใจที่รู้ว่าแม่น้ำสายนั้นจะให้พรแก่พวกเขาได้ ทั้งสามคนเลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปค้นหาแม่น้ำสายนั้น ตามที่ชายแก่ได้บอกไว้ในความฝัน พวกเราเดินทางหาโชคลาภกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่พบไม่เจอเลย ลองไปที่แม่น้ำในความฝันกันเถอะ แล้วพวกเจ้าคิดว่าแม่น้ำสายนั้นจะมีจริงๆหรือ น้ำ ชายหนุ่มที่ดูจะสุขุมและรอบคอบกว่าดินและลมได้พูดขึ้น ไม่ลองก็ไม่รู้ เราเดินทางกันมาตั้งหลายปีแล้ว จะเดินทางกันอีกหลายๆปี จะเป็นไรไปเล่า ทั้งสามคนเลยเดินออกจากถ้ำ แล้วออกเดินทางไปตามเส้นทางที่ชายแก่ในความฝันบอก พวกเขาเดินทางกันอยู่หลายปี แต่ก็ยังหาแม่น้ำในความฝันนั้นไม่เจอ จนกระทั่งดินและลมเริ่มท้อแท้ และไม่อยากเดินหาต่อไปแล้ว นี่ก็ผ่านมาตั้งสามปีแล้ว ตั้งแต่พวกเราฝันเห็นแม่น้ำสายนั้น เราเดินผ่านแต่ป่าดง เดินผ่านเมือง ผ่านหมู่บ้าน ผ่านทะเล แต่ก็ไม่เคยพบเจอกับแม่น้ำสายนั้นเลย ข้าเริ่มท้อแล้วล่ะ ดิน ชายหนุ่มที่ดูจะแข็งแรงมากที่สุดในกลุ่ม ได้ยกมือขึ้นปาดเหงื่อ และนั่งลงอย่างอ่อนแรง แต่ลมนั้นดูเหมือนจะยังมุ่งมั่นอยู่ เพราะเขาอยากจะขอพรให้กับชีวิต อย่าเพิ่งท้อสิเพื่อน ไปต่อกันอีกสักหน่อยเถอะ แล้วเจ้าล่ะน้ำ คิดอ่านอย่างไร ตามใจพวกเอง ข้าน่ะได้ทั้งนั้น ทั้งสามคนได้พร้อมใจกันออกเดินทางมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหนึ่งปีผ่านไป ก็ได้ไปถึงชายป่าแห่งหนึ่ง และพวกเขาก็รู้สึกได้ว่า ถ้าเดินทะลุป่านี้เข้าไป เมื่อพ้นเขตป่าไปแล้ว พวกเขาจะต้องพบกับแม่น้ำสายนั้นอย่างแน่นอน ทั้งสามคนเลยตัดสินใจเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่า จนผ่านไปหลายวันก็พ้นเขตป่านั้น และเมื่อพวกเขาโผล่หน้าออกไป ก็เห็นแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับแม่น้ำที่พวกเขาฝันเห็น ทั้งดินและลมกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ ส่วนน้ำนั้นได้แต่ยืนนิ่งๆ และอมยิ้มน้อยๆ เจอแล้ว เจอแล้ว ในที่สุดพวกเราก็เจอมันจนได้ มาเถอะ เรารีบมาขอพรกัน ลมชวนดินและน้ำให้เดินเข้าไปใกล้แม่น้ำสายนั้น พวกเขาทั้งสามคนยืนมองแม่น้ำสายนั้นด้วยแววตาเป็นประกาย แม่น้ำสายนี้ดูอัศจรรย์มาก เพราะน้ำนั้นใสและไหลเอื่อยๆ ผิวน้ำเมื่อส่องกระทบกับแสงอาทิตย์ จะดูระยิบระยับเป็นประกาย สวยงามอย่างน่าแปลกประหลาด ทั้งสามคนมองตากัน และต่างก็จำความฝันของตัวเองได้ ชายแก่ในความฝันได้บอกกับทุกคน ว่าอย่าบอกพรที่ตนเองขอให้คนอื่นได้รู้ ให้อธิษฐานขอในใจ และขอได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อขอพรเสร็จแล้ว ก็อย่าพูดคุยกันในเรื่องของพรที่ขอ ให้ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วค่อยมาพบกันอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปครบเจ็ดปีแล้ว หลังจากนั้นถึงจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพรที่พวกเขาขอไปได้ แต่ในระหว่างนี้ห้ามใครพูดคุยเรื่องพรที่จะขอ ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้รับพรตามที่ขอ ดินนั้นเริ่มขอพรเป็นคนแรก เขาก้าวออกไปพร้อมกับก้มศีรษะลง และพนมมือไหว้ขอพรตามที่ตัวเองอยากได้ แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดมาก เมื่อเขาขอพรเสร็จ น้ำในแม่น้ำกลับลดลงอย่างกระทันหัน ทั้งสามคนยืนมองแม่น้ำอย่างแปลกใจ หลังจากนั้น ลมก็ก้าวออกไปอธิษฐานขอพรเป็นคนที่สอง เมื่อลมขอพรเสร็จ น้ำในแม่น้ำก็ลดระดับต่ำลงอีก และน้ำเป็นคนสุดท้ายที่ก้าวออกไปขอพร เขายกมือพนมและก้มหน้านิ่ง สักพักก็เงยหน้าขึ้น แล้วทั้งสามคนก็ต้องประหลาดใจกับภาพที่เห็นตรงหน้า เพราะเมื่อน้ำขอพรเสร็จ ระดับน้ำในแม่น้ำก็ลดหายกลายเป็นแห้งเหือด ไม่มีน้ำเหลืออยู่แม้แต่หยดเดียว ทั้งสามคนยืนมองอย่างแปลกใจ และเดินถอยห่างออกมา ทั้งสามคนหันหลังให้กับแม่น้ำที่แห้งไปหมดแล้ว แล้วรีบเดินกลับเข้าไปในป่า แต่ถ้าทั้งสามคนได้หันกลับไปมองแม่น้ำสายนั้นอีกครั้ง ก็จะได้เห็นว่าแม่น้ำสายนั้นได้เลือนหายไปแล้ว กลายเป็นที่ดินว่างเปล่าอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพวกเขาโผล่พ้นแนวป่า และเดินลัดเลาะไปตามแนวภูเขา ก็ได้เจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ผู้คนดูเป็นมิตรดี เมื่อดินนั้นมองดูโดยรอบ เขารู้สึกชอบใจหมู่บ้านแห่งนี้ เลยบอกกับเพื่อนว่าตัวเขานั้นจะขอปักหลักอยู่ที่นี่ ได้สิ เอ็งอยู่ที่นี่ และข้ากับไอ้น้ำจะเดินทางต่อไป เมื่อครบเจ็ดปีแล้ว เราค่อยกลับมาพบกันที่หมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อพูดคุยกันเสร็จ ดินก็เดินเข้าไปที่หมู่บ้านแห่งนั้น ส่วนลมกับน้ำก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งผ่านไปหลายเดือน ทั้งสองก็มาพบกับทางแยกที่จะตรงไปยังเมืองใหญ่สองเมือง ลมกับน้ำเลยบอกลากันตรงนั้น ลมนั้นเดินแยกตัวไปทางซ้ายมือ ส่วนน้ำได้เดินไปตามทางทางด้านขวามือ เมื่อถึงใกล้ค่ำ ลมก็ได้เดินเข้าไปในเมืองเมืองหนึ่ง ส่วนน้ำก็เข้าไปในเมืองอีกเมืองหนึ่งเช่นกัน ทั้งสามคนไม่ได้ติดต่อกันเลย จนเวลาผ่านไปครบเจ็ดปี และพรที่ได้ขอจากแม่น้ำสายนั้น ก็เป็นจริงอย่างที่พวกเขาขอ เมื่อครบเวลาเจ็ดปี ทั้งลมและน้ำก็ได้ขี่ม้ามาพบกันที่ปากทางแยกตรงนั้น ทั้งสองคนดีใจมากเมื่อได้พบกัน และสำรวจกันและกันจนเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งลมและน้ำต่างก็เป็นชายหนุ่มที่ดูภูมิฐาน มีเสื้อผ้าสวยงามที่ดูดีมีราคา ห่อหุ้มกาย โดยเฉพาะน้ำนั้นดูเป็นชายหนุ่มที่มีสง่าราศี และแลดูแข็งแรงผ่องใส จนลมนั้นรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ยินดีที่เพื่อนดูดีขึ้น เอ็งดูดีเลยนะไอ้น้ำ เอ็งก็เหมือนกันไอ้ลม เราไปหาไอ้ดินกันเถอะ ข้าคิดถึงมันเหลือเกิน ข้าก็เหมือนกัน ไป ไปกันเถอะ ที่สำคัญข้าเองก็อยากจะรู้ ถึงพรที่พวกเราแต่ละคนขอจากแม่น้ำในวันนั้น ลมกับน้ำได้ขี่ม้าเดินทางไปเรื่อยๆ จนไปถึงหมู่บ้านที่ดินอาศัยอยู่ เมื่อไปถึงทั้งลมและน้ำต่างก็แปลกใจในฐานะความเป็นอยู่ของเพื่อน ที่ดูร่ำรวยและมีกินมีใช้อย่างกับเศรษฐีคนหนึ่งก็ว่าได้ เมื่อทั้งสองคนไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของดิน และดินก็เดินออกมาเห็นเพื่อนทั้งสองคน เขาดีใจมากและรีบวิ่งลงมาจากเรือนหลังใหญ่ โผเข้ากอดเพื่อนทั้งสองคนที่รีบลงมาจากหลังม้า ทั้งสามคนกอดกันแน่นด้วยความคิดถึง ข้าคิดถึงพวกเองเหลือเกิน ไอ้ลมไอ้น้ำ เมื่อดินพูดจบก็ไอโครกโครกจนลมและน้ำแปลกใจ แต่ดินบอกว่าไม่มีอะไร เขาแค่เป็นโรคไอและไอมานานเป็นปีๆแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะเขานั้นมียาราคาแพงไว้กินรักษาโรค ทั้งสองคนเลยเบาใจและเดินตามดินขึ้นไปบนบ้าน เอ็งเป็นเศรษฐีเลยหรือนี่ ใช่สิ พรที่ข้าขอเป็นจริงทุกอย่าง ข้าขอให้ข้าได้เป็นเศรษฐี มีเงินทองมากมาย และข้าก็ได้ตามที่ขอ แล้วพวกเอ็งอะได้ขอพรอะไรกันไปบ้าง ทั้งลมและน้ำอมยิ้ม เมื่อดินถามด้วยความอยากรู้ ทั้งสองคนยังไม่ตอบ และเดินตามดินไปดูรอบๆบ้าน จากนั้นก็เข้าไปดูในห้องเก็บสมบัติ ซึ่งมีเงินทองมากมาย วางอยู่จนเต็มห้อง ลมนั้นตาโตด้วยความตกใจที่เห็นดินมีเงินทองมากมายขนาดนั้น ส่วนดินก็ยืนกอดอกอย่างภาคภูมิใจกับชีวิตของตัวเอง พร้อมกับไอโครกโครกไปด้วย น้ำนั้นรู้สึกยินดีกับความร่ำรวยของเพื่อน แต่เขาก็ไม่ได้ตื่นตาตื่นใจกับทรัพย์สมบัติตรงหน้าแต่อย่างใด หลังจากนั้นดินก็พาทุกคนมานั่งคุยกันในห้อง และคนรับใช้ก็นำอาหารมาวางไว้ให้ ทั้งสามคนได้นั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน บอกเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาเจ็ดปีที่จากกันไปให้ฟัง หลังจากนั้น ดินก็ถามลมกับน้ำว่าได้อธิษฐานขอพรอะไร และชีวิตได้พรที่ขอนั้นหรือไม่ ไอ้ลม เอ็งขอพรอะไรหรือ อ๋อ วันนั้นข้าขอให้ข้ามีบ้านหลังใหญ่โต และมีเมียสวยๆ แล้วข้าก็ได้สมใจ แล้วเอ็งล่ะไอ้น้ำ เอ็งขอพรว่าอะไร ข้าขอสติปัญญาที่ดี และขอสุขภาพที่แข็งแรง น้ำบอกด้วยท่าทางสบายๆ อมยิ้มเล็กน้อย เมื่อน้ำบอกออกไป ทั้งดินและลมก็ทำสีหน้างุนงงแปลกใจ เพราะไม่เข้าใจในสิ่งที่น้ำนั้นได้ขอพรให้ตัวเอง น้ำได้อธิบายว่าพรทุกอย่างที่ทุกคนได้ขอไปนั้น เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น แต่สำหรับตนเองแล้ว คิดว่าสติปัญญาและสุขภาพที่แข็งแรง คือพรที่วิเศษที่สุด เมื่อน้ำพูดจบ ดินและลมก็ได้พูดคุยกันถึงพรของตัวเองที่ได้ขอไป ดินนั้นบอกว่าพรของตัวเองนั้นดีไม่น้อย เพราะทำให้เขามีพร้อมทั้งเงินและทอง เขาได้นำเงินทองไปจับจ่ายใช้สอย ทำให้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย แต่เขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน คือเขานั้นไม่ค่อยมีคนที่จริงใจต่อเขา ทุกคนคบหาเขาเพียงเพราะต้องการทรัพย์สมบัติ ต้องการการช่วยเหลือจากเขา และตอนนี้เขาเองก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ คือมีอาการไอมาเป็นปีๆแล้ว แม้จะมีเงินรักษามากมาย แต่ก็ไม่ขาดหายสักที เมื่อดินเล่าจบ ก็ถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายกับสุขภาพของตัวเอง ส่วนลมนั้นได้เล่าว่าเขาขอพรให้มีบ้านหลังโตๆ และอยากมีเมียสวยๆ สุดท้ายเขาก็ได้พรนั้นจริงๆ หลังจากที่แยกย้ายกันไปในวันนั้น เขาก็ได้เดินทางไปที่เมืองเมืองหนึ่ง และได้ไปพบรักกับหญิงสาวลูกของเศรษฐีที่เมืองแห่งนั้น หลังจากนั้นก็ได้แต่งงานกัน และพ่อตาก็ได้สร้างบ้านหลังใหญ่โตให้ เขานั้นอยู่อย่างสุขสบายกาย แต่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ เพราะเมียของเขานั้นเป็นผู้หญิงขี้ระแวง และหึงหวงจนเขารำคาญ เธอนั้นกลัวว่าเขาจะไปมีผู้หญิงใหม่ ลมเล่าทิ้งท้ายอย่างเบื่อหน่าย น้ำที่นั่งฟังทั้งสองคนก็อมยิ้มเล็กน้อย เขาได้เล่าว่าหลังจากที่ขอพรและแยกย้ายกันไปแล้ว เขาได้เดินทางไปที่เมืองแห่งหนึ่ง และได้ไปพบกับชายชาวเมืองคนหนึ่ง ที่มีปัญหาเรื่องการค้าขาย เขาได้เข้าไปช่วยเหลือ จนชายคนนั้นกลับมาค้าขายได้อย่างราบรื่นเหมือนเดิม และชายชาวเมืองคนนั้น ก็ได้ขอให้เขาอยู่ช่วยทำงาน หลังจากนั้นเขาก็ได้รับส่วนแบ่งจากการค้าขาย จนสามารถซื้อที่ดินและสร้างบ้านหลังเล็กๆได้ ต่อมาเขาก็ได้พบรักและสร้างครอบครัวกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนดีแต่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร หลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นคนสนิทของพ่อค้าคนนั้น และมีหุ้นส่วนในการทำมาหากิน ชีวิตก็มีความสุขและดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาได้มีลูกชายคนหนึ่งกับลูกสาวอีกคนหนึ่ง พร้อมกับสุขภาพที่ดีมากๆ และมีครอบครัวที่อบอุ่น ดินและลมที่นั่งฟังน้ำเล่าถึงพรที่ขอ และเรื่องราวของตัวเขาแล้ว ทั้งสองคนรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมพรของน้ำนั้น ถึงดูเป็นพรที่ดี และแตกต่างจากพรที่พวกเขาขอ ทั้งสองคนนั่งพร่ำบ่นว่าพรที่ได้มานั้น มันดีก็จริง แต่พวกเขาก็ยังต้องเจอกับปัญหาชีวิตอยู่ บางครั้งก็น่าเบื่อหน่าย เพราะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความสุข ทุกอย่างนั้นต้องเริ่มที่สติปัญญา แม้เราจะไม่มีเงินทอง ไม่มีบ้านหลังใหญ่โต แต่ถ้าพวกเรามีสติปัญญา สิ่งเหล่านั้นก็จะตามมาเอง และสุขภาพนั้นก็สำคัญมาก ถ้าเราสุขภาพไม่ดี ต่อให้เรามีทุกอย่างพร้อม เราก็ย่อมจะมีความทุกข์ เพราะกายนั้นไม่สบาย และถ้ากายพร้อม เราก็จะสามารถทำทุกอย่างที่นำมาซึ่งทรัพย์ และสมบัติพัสถานต่างๆได้ ทั้งดินและลมเมื่อได้ฟังน้ำสาธยายให้ฟัง ทั้งสองคนก็พยักหน้าเห็นด้วย และรู้สึกว่าพรที่ตัวเองขอนั้น มันไม่ใช่พรที่วิเศษที่สุด ไม่ใช่พรที่ดีที่สุด พรที่น้ำขอต่างหากเล่า ที่เป็นพรที่วิเศษอย่างมากมาย พวกเองก็อย่าคิดมากไป ให้คิดเสียว่าอย่างน้อย พวกเราก็ดีกว่าเมื่อครั้งที่ยังพเนจรกันอยู่ จริงหรือไม่ เมื่อน้ำพูดจบ ทั้งดินและลมก็พยักหน้าเห็นด้วย และต่างก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และสัญญาต่อกันว่าจะดูแลกันและกันตลอดไป